ตัวน้ำในการบำรุงพืชของเรานะครับ ก็วัตถุดิบก็มีหนึ่ง แกบนะครับ แกบ รับละเอียดมันช่วยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นธาตุอาหาร เอาเลี้ยงจุลินทรีย์กำนะครับแกบหนึ่งส่วนนะครับ กระสอบหนึ่งแล้วก็ ไอ้ขี้วัวหนึ่งกระสอบเอามาคลุกเข้ากันนะครับ
ต้องทิ้งไว้1 ปี
เอาลำใส่ไปจริงๆต้องใส่2 กิโลแต่ว่าอันนี้มันน้อย
มันมีจอบน้อยๆสาวๆเอาจอบที่ห้อยน้อยๆให้มาเฮ้อไอ้ที่บอลรอนี่ก็มา ไปใกล้ๆให้เราไปเจอนะคนมาเลย
ไอ้ตัวน้ำเนี่ย ถ้าเขาได้นำเอาตัว หนอกล้วยมานะครับ
เจ้า
เราก็มาใส่นี่1 ลิตร แล้วเราก็ใช้ได้เลยแต่ว่าเขาไม่ได้มาอันนี้เขาเริ่มแรกเราก็ใช้พอรอนี่เร่ง มันได้เป็ดตันนะครับแต่เขาใช้น้อยๆได้ ก็ขอได้ขอฟรี
นี่เป็นของพอดอ
สารเร่งซุปเปอร์
เวอร์
เป็นสารเร่งให้มันสวยขึ้นกรมพัฒนาที่ดินแต่ว่าเขาไปขอที่หมอดินตามหมู่บ้านเขาก็ได้
มีว่ามีหมอดิน
มีกะเขาบอกเอาน้ำมาผสมหมูเนี้ยค่ะให้มันคลุกเคล้า
นี่
ไม่ต้องให้มันแฉะเกินไปหรือมันแห้งเกินไป
วิธีเช็คนะครับเวลาเขา คลุกไปให้หน่อย ถ้าอย่างเขากลับข้างในครับ ถ้ามันน้ำมันออกแต่แง่มือน่ะ ก็คือว่ามันแช่เกินไปเราก็เอาแก้ไปเพิ่มแต่ว่าถ้าเอาป้านเราปล่อยแล้วน้ำมาถึงจะมันต้องเป็นก้อน ออกเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวทำให้พอกันนะแล้วเดี๋ยว
ขั้นต่อไปนี่ทำเอง
ต่อไปนี่ทำเองเดี๋ยว จะได้รู้ว่าเข้าใจแค่ไหน
น้ำใส่มันได้บอก
เปิดก๊อกน้ำเติมน้ำไปค่ะ
ถ้าเข้าใจตัวจุลินทรีย์ตัวนั้น
ถังมา
มันจะฮ้อนขนาดนั้นฮ้อนแบบ
มันฮ้อนเหลือปกติเห็นมั้งก่อน
ฮ้อนกับไอ้ตัวเร่งนี่ก่อน
เอาให้ผม ชิม
อันนี้ก่อนนะ
ที่บ้านมีไก่เอาเกลือมาซื้อให้มัน นั่น
มา
เราจะเช็คได้ใช่ไหมคะ
ครับ นะครับ นี่คือ ก้อน
เป็นก้อนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ คือว่ามันเต็งมากมันก็เป็นอย่างเพราะว่าแกบมันอาจจะหนักเกิน
ไอ้หมูนี้รอบสองนะเว้ย
แต่ว่าถ้ามัน
ผมสอบเขากระสอบที่สองนะ
มันแช่เกินไปอ่ะ
อ๋อค่ะ
คือ มัน จะช่วยในการมัดมันจะกระสอบที่ใจนะครับข้างในมันจะมีถ
ค่ะ
ปกติ้
ายังเอาออก แต่ว่ามันจะมีกระสอบหางยาง
อ้าว
เอาตีแล้วเนาะเอา ต้นทุน เพราะว่าหมูที่วัวที่วัวที่มันก็ไป ในกระสอบนี่คือมันจะเวลาเอาไปใช้มันใช้ง่ายเวลาไปใช้เอามายกกระสอบเลย เอาต้องมาตั้งถุงนะ มันก็หมายความว่าเขาเอาไว้ที่ไหนในที่ร่มที่มันเย็นๆนะครับ เขาก็เอาไม้เนาะ ไม้วางสองอัน ก็คือมันมีช่องอากาศตะปืน เอาของวางแบบนี้ แล้วก็เรียงกันมาข้างนี่นะ แล้วก็ห่างกันหน่อยให้มันระบายแก๊สเสร็จแล้ว เอาไม้ไผ่อ่ะ หรือว่าไม้ก็ได้ไม้ยูคาไม้อย่างเอาวางกระบวนของจานแล้วก็ตั้งเข้าไป
ไว้ตรงไหนคะ
ใส่แล้วกันเรามาวางของด้วยกันเนี่ยมันจะคล้ายแก๊สจ้า เก็บไว้ได้
แล้วก็ดึงไอ้มุกไปขึ้นมา
ที่ใจเนี่ยใจอย่างเงี้ย
ใจฮ้อนใจเทียบไปแล้ว
เวลาปลูกผักสลัดอย่างนี้นะ ปลูกใส่
แล้วก็เปลี่ยน
เที่ยวไปทำดิน
ได้หมดเลย
เปลี่ยนให้อันนี้
ปลูกได้ก่อคะ
ดึงไปเลยให้
แล้ว
อ่า
เวลาเอาไปใช้ก็คือว่าถ้ามันเย็นแล้วเนาะเขาก็แบ่งไปใช้ผสมกับดินปลูกได้ค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันน่ะมันช่วยเรื่องของการเติบโตของพืชตัวอินทรีย์เขาสังเกตเวลาเขาปลูกกับว่าพืชมันไม่ค่อยโตเพราะว่าสารอาหารอินทรีย์มันแบบดีพืชมันก็โตไวขึ้นหลังจากนั้นพอมันโตไวขึ้นนี่นะนอกจากดินทำให้คุณภาพดินดีขึ้นแล้วเนี่ย
บรรยากาศนี่ น้ำ
ถ้ามันถึงระดับที่มันโตไวขึ้นแล้วเราโตแล้วเราก็ใช้จุลินทรีย์ทางน้ำเนี่ยมาผสมกับพวกมัน สารอาหารทางใบที่ ทำให้ผลผลิตของเขาเนี่ยดีดก ถ้าทางใบเราก็จะส่งผลให้ใบอ่ะ แผ่นใหญ่สวย พอโดยนะเราก็สามารถเอาแค่ว่ามูลสารกับแกลบก็ได้ คลุกเคล้าในน้ำคือกันน่ะแล้วก็มาร์กไว้ รอให้มันเย็นเนี่ยเจ้าเอามันมาเช็คตลอดถ้ามันเย็นแล้วเราก็เอามาใช้
มันจะจ้าหน่อย
มันจะเป็นจ้าหน่อยเจ้า แผนก QC ขายลูกฟรีแล้วเนี่ย ตามถ้าเกิดว่าปิดบ้านเขามีนะเขาบอกว่าจะขายเขาขายให้เขาแปลงไปก่อน
ช่วยหน่อยก่อนต่อ
แล้วเขาก็ทดลองกับแปลงพักเขาเนี่ยมันปลอดภัยตัวเองมันปลอด
เอาต่อมาเลย
ถ้าพูดถึงว่าจะมาตัดขายเลยก็จะต่อ
สารตัวเอง
แต่แบบที่เอาไอ้มากล่องว่าแล้วก็เอาที่ว่าทับเนี่ยเป็นจานเป็นจานนะครับเป็นจานนั่นคือมันใช้เวลาหน่อย แต่มันคุณภาพ
อันนี้หนึ่ง
มากหน่อยเอามือหน่อย
ตอบจะตอบที่มันเหลือมาในกา หัวไก่มันเหม็นส่งกลิ่นตามบ้านนะชาวบ้านจะเดือดร้อนเขาก็ต้องอาศัยแบบน้ำส้มควันไม้ผสมน้ำดับกลิ่นแต่การฉีดน้ำส้มควันไม้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งมันจะช่วยทำให้หมูแก่หมูอย่างเนี้ย มันป้องกันเชื้อราของเขานี่มันจะช่วยเรื่องการดูดซับ
อืม
ความชื้นได้ดีเวลาเขาเปลี่ยน ขี้ไก่แก่ขี้ไก่รอบนึงมันก็อย่างเขาก็เอาปูนขาวโรยก่อนเลยโรยพื้นให้นะแล้วเขาก็เอาแกบใส่
เอามาพอที่มันโฮมที่นั่นเนี่ยมันจะมี พอมันจะมีครับเนี่ย จะชื้นเนี่ยครับ
อ๋อเออมีแมงจริงด้วยอ่า
นะครับ นะครับ คือว่าถ้ามันมีแมงเนี่ยมันจะไปพรวนดินเข้ามาขี้เต็มเนี่ยครับถ้าเป็นปุ๋ยแฮม
อืม
ในดินเนี่ยมันจะเป็นโพรงอากาศมันจะมีนี่มันเป็นดินที่ดีครับ
อืม อ๋อนี่คือประโยชน์ของการคลุมดินนี่เนาะ
ครับ แล้วหมูเนี่ยมันก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ
อืม
เนี่ยนะครับ
อืม
อินทรีย์วัตถุอยู่นี่แมงนี่ก็กินจำเนี่ยครับมันก็ย่อยขี้เต็มนะ
อื ม มันมีหลายแมงก็ค่ะมันมีหลายอย่างเนาะอ๋อนี่นี่ดินดินอยู่ไหน
มีครับไส้เดือนก็มีครับ
มีสปะแมงหมด
เห็นไหม ไส้เดือน เนี่ยมันจะมาอยู่กันเต็มเนี่ยครับ
อืมเจ้า
ถ้าที่ไหนมันบ่มีสารเคมีมันก็อยู่ประมาณไส้บัวแล้วก็หด
อืม
แล้วจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ ในดินบำรุงดินจะคงความชื้นได้ตัว
อืม
คุมหนาๆเนอะ
นี่ว่าบะตอง
เจ้า
ถ้าคุมหนาๆไม่เป็นนี่
กล้วย
อื
ดินมันจะพุย
เสร็จแล้วเราก็มาเรื่องของ
มันจะหุ้ยอาจารย์
เนี่ยต้องคุมหนาๆมัน
ปก
คุณอย่างเราจำไว้
เมินเข้ามันก็ย่อยสลายนั่นแหละ
ส่วนที่เราอาจจะไปทำที่บ้านเราบ่มีขี้งัว
พืชย่อยสลายพอมันย่อยสลายไส้เดือนมันก็อยู่ตามเนี่ยเขาก็แน่บัดเดี๋ยวนี้นี่ลูกกันแม่กระสอบ
เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะพักกินข้าวตอน
เอาเลยค่ะหยิบเลย